ลวด Ni ห้าห้า กับ Ni เก้าแปด ต่างกันยังไง สำหรับงานเชื่อมเหล็กหล่อนะครับ ส่วนใหญ่เลยจะใช้ลวดเชื่อมตัวนี้ Ni ห้าห้า หรือ Ni เก้าแปด กันใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกข้อแตกต่างกันแบบชัดๆเลยระหว่างลวดสองตัวนี้ จะได้เลือกใช้ให้เหมาะกับงานมากที่สุดครับสำหรับลวดเชื่อมเหล็กหล่อ Ni ห้าห้า นะครับ จะมีค่าความแข็งที่สูง เมื่อเชื่อมไปแล้วนะครับ จะไม่เหมาะกับงานที่ต้องเจีย กลึง ตัด เจาะ หรือทำอะไรกับแนวเชื่อมเลย และจะเน้นงานซ่อมแซมเป็นหลักเลย เช่นงานลูกหีบโรงน้ำตาล และงานลูกหีบโม่หิน สำหรับลวดเชื่อมเหล็กหล่อ Ni เก้าแปด นะครับ จะมีค่าความแข็งที่น้อยกว่าลวดเชื่อมเหล็กหล่อ Ni ห้าห้า เมื่อเชื่อมไปแล้วนะครับ จะสามารถเจีย กลึง เจาะ ตัด หรือทำอะไรกับแนวเชื่อมได้เลย จะเน้นในงานต่อเติมเป็นหลักเลย เช่นงานซ่อมฟันเฟือง งานเสื้อสูบเครื่องยนต์ และงานเสื้อเกียร์ เมื่อทำการเชื่อมด้วยกระแสไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เท่ากัน จะเห็นได้เลยนะครับว่าลวดเชื่อมเหล็กหล่อ Ni เก้าแปด จะมีความนิ่มนวลมากกว่า แบบนี้เลยครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครสนใจสินค้านะครับ ทาง KOVET ของเรานะครับ จะมีแบบแพ็คเล็กๆแบบนี้ไว้ให้ทดลองเชื่อมเลย